สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ FC เก่าและใหม่ทุกท่าน และก็ท่านผู้ที่เข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้เช่นเคยเราก็มาพบกันนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ก็มีแนวทางข้อมูลนำมาทุกท่านพิจารณา แนวทางข้อมูลของแม่ทำเนียม 10 เลขเด็ดเลขดัง ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดี ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขลับเฉพาะกองสลากงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวกลับนะครับ 2332 ครับวันนี้ก็4สำนักก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับ ก่อนไปติดตามก็แนะนำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อ แนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับเราก็มาดูแนวทางข้อมูลของแม่ทำเนียม 10 เลขเด็ดเลขดังก็ครับก็ผลงานงวดที่แล้วนะครับ ก็หลุดไปนิดนึงก่อนหน้านี้ก็เข้านะครับครับก็งวดนี้มา 10 เลขเด่นเลขดังเราก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่จะเราพิจารณาในการตัดสินใจนะครับ ครับตัวเลขตัวที่1นะครับ89ครับสำหรับ89นี้ก็เป็นเลขมงคลของพระพันปีหลวงนะครับ ก็ยังตามกันอยู่นะครับสำหรับเลข89ครับตัวที่2ก็28ตัวที่2นะครับ28ก็ยังเป็นเลขมงคลของรัชกาลที่10นะครับครับตัวที่3นะครับ26ครับสำหรับ26นี้ก็เป็นวันเกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับครับตามมาด้วย85ตัวที่4นะครับ85ก็ชนกับเลขของม้าสีหมอกนะครับครับตัวที่5นะครับ24 24ก็เป็นเลขรำลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับถ้าเกิดเราใส่ถ้าชอบเลข3ตัวนะครับก็ใส่7เข้าไปนะครับ ก็เป็น724นะครับสำหรับท่านที่ชอบชุด3ตัวนะครับ ครับตามมาด้วยเลขที่6นะครับ76นะครับก็ชนกับของม้าสีหมอกนะครับตามมาด้วยตัวที่7นะครับ12นะครับ12นี้ก็เป็นเลขมงคลของพระพันปีหลวงนะครับสำหรับ12ก็ยังตามนะครับงวดนี้นะครับงวดที่แล้วก็ดังนะครับก็มาตามต่องวดนี้นะครับครับตัวที่8นะครับ68 68นี้เป็นเลขดับสนนะครับบน8ล่าง6นะครับสำหรับ68นะครับตัวที่9 57 ครับสำหรับ57ก็เป็นเลขมงคลของพระพันปีหลวงนะครับครับตามมาด้วย49ตัวที่10นะครับ49นี้ก็ชนกับเลขของขวัญใจ รวยไวนะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับติ๊งๆไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางและข้อมูลใหม่ๆคลิปต่อๆไปของช่องแดง Channel นะครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็มีเด่นๆ ชุด3ตัวนะครับ7 1 4ตามมาด้วย7 6 1ตามมาด้วย6 1 5ตามมาด้วย4 0 1ตามมาด้วย6 4 3 1 4 5 4 9 6 7 0 6ครับคราวนี้เรามาดูชุด2ตัวนะครับก็ให้เน้นๆมานะครับแนวทางที่1 4 1 5 6 1 4 5 0 1 4 1ตามมาด้วยแนวทาง4 3 0 6 5 4 1 6 9 6 3 4ก็มีชุดระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลก็มี7 4 4 6 1 1 1 1 4 4 6 6 7 7ครับนี่เราก็มาพิจารณานะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับก็มี14นี้ชนกับของตำราเรียงเบอร์สำหรับแนวทาง15ก็ชนกับของย่าโมออกศึกสำหรับแนวทาง61นี้ก็ชนกับสายฟ้าผ่านะครับครับสำหรับแนวทาง45ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์ สำหรับแนวทาง41นี้ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์นะครับครับสำหรับแนวทาง43ก็ชนกับขวัญใจ รวยไว แนวทาง06ก็ชนกับของโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทาง96 34ก็ชนกับของขวัญใจ รวยไวนะครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนก็มีให้เด่นนะครับ3ตัว8 1 9 7 1 0ตามมาด้วย2 1 4ตามมาด้วย3 5 2ตามมาด้วย8 5 7คราวนี้เรามาดูชุด2ตัวนะครับก็มี 1001 ตามมาด้วย 1441 ตามมาด้วย 1991 ตามมาด้วย 53 35 ตามมาด้วย 54 45 ตามมาด้วย 57 75 นี้เรามาพิจารณาดูนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับก็มีแนวทาง 1441 นี้ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์สำหรับแนวทาง 1991 ก็ชนกับของย่าโมออกศึกสำหรับแนวทาง 5335 ก็ชนกับม้าสีหมอกสำหรับแนวทาง 5445 นี้ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์ แนวทาง 5775 นี้ก็ชนกับโค้งสุดท้ายครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับมาตามต่อที่แนวทางข้อมูลของเลขลับ กองสลากนะครับงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวกลับนะครับ32 23นะครับก็เข้างวดที่แล้วนะครับงวดนี้เราก็มาตามดูกันนะครับว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็มีให้เด่นๆมาเลยนะครับ แนวทาง3 4 3 7 4 7 4 9 8 0 8 5ครับเราก็มาพิจารณาดูนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับครับสำหรับแนวทาง 3443 ก็ชนกับขวัญใจ รวยไวครับสำหรับแนวทาง 37 47 ก็ชนกับเลขกำลังวันของทวีโชคและก็สิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับครับสำหรับแนวทาง 49 80 ก็ชนกับของโค้งสุดท้ายครับแนวทาง 85 ก็ชนกับของม้าสีหมอกครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขลับเฉพาะกองสลากก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับคราวนี้เรามาพิจารณาดูนะครับสำหรับ4สำนักนี้เลขที่ชนกันนะครับก็มีเด่นๆนะครับสำหรับ4สำนักนี้4114นี้ของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็ชนกับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ1441เลข4334ของเสือตกถังพลังเงินดีก็ชนกับของเลขลับเฉพาะกองสลาก 3443ครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ ครับสำหรับ4สำนักนี้สำหรับท่านไหนที่จะเก็บเอาไปพิจารณานะครับหยิบจับไปตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบไว้เลยนะครับก่อนที่จะหมดแผงก่อนหรือเกลี้ยงแผงนะครับที่นำมาฝากผลงานเข้ามากกว่าหลุดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมาครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับก็ขอย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องคอหวยรัฐบาลโปรดใช้วิญญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับข้อมูลและแนวทางหวยเด็ดงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับครับขอให้ทุกท่านโชคดีและก็เฮงๆประจำงวดวันที่1กันยายน2564แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับครับเจอกันแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับ